ตัวก็กินเป็นตาย่านแท้ พี่น้อง เมื่อย สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อพี่น้องมุดสุขุสุขคนจากทางฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ทางต่างประเทศมาจากพี่น้องจ้าวันนี้พามากินตำกุ้งสด40ตัวจ้ะพี่น้อง40ตัวเน้นๆจ้ะพี่น้องตำกุ้งสดสะตอหน่อไม้หวานพริกเผาค่ะพี่น้องคะ เบิ่งสีสันเป็นตาแซ่บบ่ แล้วก็มีนี่จ้าพี่น้องมานำเสนอปลาร้าเทพธิดาจ้ะพี่น้องฝาขาวฝาเหลืองสูตรต้นตำรับกับสูตรโหน่งนัวจ้ะพี่น้องมันใส่ซองแบบนี้จ้ะใส่ผสมกันเลยแซ่บนัวอยู่จ้ะพี่น้องนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะผู้ใดสนใจมันก็สิปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ใต้คลิปด้วยจ้ะพี่น้องจ้านั่นแหละจ้ะผู้ใดอยากลองซิมเบิงอยากสนับสนุนกะหาซื้อไปซิมเบิงใจเบิงได้เด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> ลิ้นพันกันแล้ว แล้วก็มีขายอยู่โลตัสจ้ะพี่น้องแมคโครผู้ใดบ่อยากสั่งกะไปห้างกะซื้อได้จ้ะพี่น้องแมคโครโลตัสจ้ะแล้วก็มีอยู่ลาซาด้าอีกเด้อจ้ะบางนึงจ้ะ นี่แหละพี่น้องจ้าเห็นแล้วเนาะหน้าตาเนาะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ นี่จ้าฝากนี่เด้อพี่น้องฝากซื้อไปซิมเบิงจ้ะแซ่บอีหลีเหมือนกับใส่จริงกินจริงอีหลีแหละพี่น้องแซ่บนัว โอ้ยเป็นเบาบ่เก่งอีพี่น้อง <laughs> ลงหน้าลงหลังตำหน้าตำหลังนี่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อมาจ้ะพี่น้องมาเบิ่งสีสัน เนี่ยเอาใจทุกคนขนาดเลยนี่พี่น้องจุจุเผ็ดเผ็ดเลยพี่น้อง ซิมน้ำก่อนอันดับแรก แซ่บพี่น้อง น้องไว้หวานหวานสดสด ได้มาสดสดเลยพี่น้อง แซ่บแห้ง คำแรก ค่ะทุกคนค่ะ ตัวก็กินเป็นตาย่านแท้ <laughs> ว่าเป็นตาย่านหรอกพี่น้องเป็นตาแซ่บจ้ะ เน้นๆนะพี่น้องนะคำเนี่ย แซ่บนัว พี่น้อง สูตรวิธีการตำแซ่บๆแบบนี้เดี๋ยวมันสิลงคลิปไปให้อีกต่างหากได้พี่น้องเด้อ มันสิลงไปให้จ้ะเพราะว่าหลายคนก็อยากเบิ่งกินซื่อๆบางคนก็อยากเบิ่งวิธีการตำซื่อแต่มันสิแยกให้ เฮ็ดให้เด้อจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ ตายพี่น้องจ้า เลิศอีหลีอลังการแห้ง2ตัวฟาดไป มันแซ่บอีหลีพี่น้อง เอาใส่ไปจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ยพริกติดมือขอโทษด้วยพี่น้องเด้อ บ่บางเสร็จ <laughs> แซ่บจ้ะ เสียงเสี่ยวฉิง แซ่บนัว พี่น้อง มา เลิศจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บ ผักซี่พี่น้อง ใบน้อยๆแบบนี้หอมหอม กินกับพวกกุ้งสดแบบนี้แซ่บจ้ะพี่น้อง เสียละ2ตัวพี่น้องมันตัวน้อยจ้ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง น้ำไหม คักเนี่ย สะตอใส่ไปน้ำพี่น้อง คำนี้เป็นตาหักแล้วเอ้า ตีลังกาแล้ว <laughs> แบบนี้ หน่อไม้ มันต้องสดออกจากพี่น้อง แซ่บมากจริงๆ ตัวจริงมันไม่ได้ขาวจูนพูนจังสีเลยพี่น้องเด้อ คันเห็นมันทั้งนอกนะทักรถ หน้าตาคล้ายๆแบบนี้จะว่ามันดำๆเตี้ยๆแมนบ่แมนบังนั่นละจ้าแมนอีเดียวกัน <laughs> เอิ่นใส่เลยจ้า <laughs> ห่องใส่เลย อีเดียวกันจ้า40 ตัว
要出国啊，
หน่อไม้และสดอ่ะ
啊，有去当吗？你要吗？你看平时会出吗？
เว้นมักบอกมันบ่เข้มจ้ะพี่น้อง ปลาร้าเทพธิดา ข้าเจ้าเฮ็ดนัวดีจ้ะ เว้นเลยมัก
去，你就放好就可以了。
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเป็นพี่เป็นน้องกันด้วยจ้ะ
对，你交一点，
เหมือนญาติเป็นมิตรกันเนาะพี่น้อง
那你就放你这里。
เป็นญาติเป็นมิตร <laughs> บอกถือบ่ <laughs> อยากบอกอย่างดี
他在少很不错。
น้ำหาบักนาว ขออนุญาตพี่น้องนะ ใกล้ตาพวกจ้ะ ทำให้คนเนี่ยทำตีแขวหรอก อยู่ไกลๆไม่เห็น พี่น้อง โอ้ย พี่เจ้าคะ จักบาทก่อน ว้าย <laughs> เห็นไหมแตกกันเนี่ย มากไหมพี่น้องมากินมันหอมเปลือกบักนาวน่ะ กินเราแบบ ชวนหิวเลยพี่น้องมันเนี่ยแต่เฮาแบบ น้ำลายแตกชวนหิวพี่น้อง เราก็เลยมัก เลิศเนี่ย ไอ้แม่บ่กินนะพี่น้อง ของดิบๆสดๆแล้วบ่กินพี่น้องย่านตายแต่ว่าแม่กินดาบ่ดาจ้ะเดี๋ยวแต่เธอ ตายก็ฟังวางสิ <laughs> บอกไงเนาะ ประเภทมี แต่ละบ้านแต่ละคน บ่คือกันนะพี่น้อง มันคือ คนจีนเนี่ย เพื่อนครอบครัวเพื่อนอยู่เท่าที่วันรู้แล้ว คันเริ่มอายุหลายเนี่ยหรือว่าถ้าหลายก็ซ้ำพี่น้อง คันมีงบประมาณแบบเงินอ่ะเงินนะคันเฮามีเงินแหน่จักหน่อยพอมีเงินเก็บน่ะ เขาสิไปซื้อบ่งหลุมฝังศพซื้อที่ฝังศพไว้เรียบร้อยพี่น้อง มีบ่งไว้ศพไว้หยังไหมพี่น้องนั่นแหละจ้าเขาเจ้าเฮ็ดแบบนี้คันแม่นบ้านเฮาก็สิแบบว่าถือบ่เฮ็ดมันบ่ดีก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าท่านนี่เขาซื้อไว้เรียบร้อยพี่น้อง ต้องมีหลักการไหม <laughs> แล้วมันบอกซื้อฟังมันคิดออกพอดี คิดออกว่าโหจะพี่น้อง สองตัวนะคะ ผักซี่อ่ะหอม ต้นน้อยๆใบน้อยๆแบบหอมค่ะ เจ้าเห็นยังไม่ยาวกับเสือเชียงกุ๊กกุ๊กกัวกัว อ๋อมันหมดพี่น้อง ทำสถิติ จะสอนมาเลยจริงเหรอ กินเปียงค่ะ เป็นจะ เลี้ยงบ่ไหวอีกหน่อยๆ มาค่ะพี่น้องค่ะอุ้ย ลืมกระเทียมดองพี่น้องหอมดองค่ะแม่ คลิปหน้าจ้ะคลิปหน้าโอ้ยมาลืมกันแท้ คือบ่ถ่วง คือบอกว่านั่งเหมือนเจ้าลืม หอมดองเขายังเจ้ากินกุ้งเจ้ามากินหอมดองแล้วคือบอกเอามา ถ่วงได้จากคลิปหน้า <laughs> เริ่มกักเริ่มแนวโอ้ยจนเมิด ตายตายตาย เรื่องในความโซโลเซเลของคน หมดอีหลีพี่น้องคลิปเนี่ย หมดอีหลี แล้วแต่ เอาทั้งหมด สองตัว มั้งจับยากค่ะ น้ำมันหวาน หมดแล้ว สะใจเป็นอะไร เกี่ยงตับ40ตัวพี่น้อง บอกอันนี้บ่กินจักเทื่อลืม มาพี่น้อง เอาอีกจักบาท ฝากเลยจ้ะพี่น้องจ้าฝากให้เด้อ น้ำปลาร้าเทพธิดาจ้ะพี่น้อง ฝาขาวฝาเหลืองสูตรโหนงนัวกับสูตรต้นตำรับจ้ะพี่น้องปักลิงก์ไปให้เด้อ แซ่บนัวดีจ้ะ โอ้ยยังติดแขวไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ้ะเด้อ พอกันในคลิปหน้าค่ะ